สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาธุวาไรตี้ วันนี้เราจะมา cast เกม ROV วันนี้เราจะมาใช้ตัว อดัมครับ อารัมครับ ก็ยังไม่มี skin เคตัวนะครับ เดือนหน้าค่อยจะได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับผมชวนเพื่อนไปก่อนนะเพื่อนคนนี้มาทุกคลิปเลยครับผมมา ไป ลุยเลย วันนี้น่าจะฆ่าได้เยอะนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่นมันมาก่อนเคยเล่นเคยทดสอบมันมาแล้วครับสัก 2-3 ตานะครับ ก็เล่นโหดอ่ะแต่มันยังโหดไม่พอครับ โหดนิดนึงครับ ก็ไม่ตีเร็วดีครับผมว่า ตีจุ๊บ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 ครับผม โอ้โหมา วันนี้เราต้องตั้งใจเล่นนะครับ <laughs> ไม่ตั้งใจเล่นไม่ได้แล้วทุกคน งงครับผมไม่ตั้งใจเล่นไม่ได้เลยครับ มา เอาเพื่อนเราจะไม่กดกดออกโอเคมาละเดี๋ยวนะ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ครับ จะ skin นี้เป็น skin นี้ครับ โอ้โห พูดแต่โอเค ดูสิ เพื่อนคนเรียกอะ เหรียญเนี่ยครับ skin คิริโตะ แบบอันแรกนะครับคิริโตะร่างแบบอันแรกครับ คิริโตะร่างแบบอันสองครับอย่างเท่ครับผม เท่ครับ มันถูด มันเท่ครับตรงนี้ นะครับพี่สองคนยังไม่กดนะครับบีบไล ดูนั่นหนึ่งคน โอ้โห โทชาแนลจะเล่นแล้วโอ้โหเสือชั่วชาแนลเล่นตัวดึงเถอะโอ้โห ทีมเขามีบัตเตอร์นะครับ เอาไปเริ่มทุกคน ผมว่าชนะได้นะครับตอนนี้
โย skin อะไรไป
ผมแค่ skin ผีเสื้อนะครับ ฮะ
มันใช้ทำประโยชน์อะไรนะครับตัวผีเสื้อ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> เคยใช้แล้วครับครั้งหนึ่งมันปุ๊บจะเป็นผีเสื้อนะครับบนวินวิน มันก็ไม่รู้ครับใครทำอะไรได้ ต้องไปลองดูว่าจะถ่ายทำอะไรได้บ้าง โอ้ผมงงครับผมทุกคนใครรู้นะคะว่า skin ผีเสื้อเนี่ยครับอันนี้นะครับอันที่อยู่ตรงกลางนะครับว่ามันใช้ยังมันคืออะไรใช้ยังไงนะครับคอมเมนต์มาบอกเลยครับผม
ดูไปไหน
ล่าง ครับ
ตามไป
ก็อย่างที่คุณรู้นะจะตีเร็วมากครับดูเร็ว โอ้โหตีโคตรเร็วครับดู โคตรเร็วฟันหัวโคตรเร็วครับ โคตรเร็วครับ ที่มัน จังเร็วปัง จุ๊บจุ๊บ ฮะ จะมีตัวดึงด้วยนะครับหนึ่งคนก็ คนนั้นแหละครับไม่ง่ายนะครับที่แค่พวกเรา ทุบ มาครับ skill สอง หัวครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุบหัวไม่ทันครับ มองตัว ผิดแผนนี่ ผิดแผนนี่ทุกคนอุ้ย ไปอีกไปสิ
ถอยถอยมาถอยมา
อุ้ย บ้า
ถอยมาเร็ว
บ้า บ้าบ้าอะไรทุกคน
ถอยมาเร็ว บอกให้ถอย
โอ้โหไม่ทันอีกครั้ง ครับผมซึ่งตา ไม่ได้กิน มาไม่เป็นไรเร็ว ป้าอ่ะ skill สองเนี่ยครับมันไม่ช่วยเลยครับมันก็จะช่วยจุ้มไปไกลๆครับผม เนี่ยตัวต่อมันเดิม
ดูก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะมี3ตัว
อุ้ย โอ้โห มีสามตัวครับผม งงครับสามตัวงี้มันยังไงครับ ปุ๊บ ปุ๊บปั๊บอุ้ย
มาเร็ว
อุ้ยดึงคลิ
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
ปสวยมากครับทุกคน โอ้โหเขาเข้ามา แล้วเขาห้าครับ โอ้โหถอยก่อนแล้วครับทุกคนถอยมาถอยมาครับถอยมา
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยไปเลยถอยไปเลยถอยไปเลยไม่ต้องห่วง
ถอยมาไปมา ไป
ถอยไปเลยไม่ต้องห่วง
เอาของนะครับต้องเอาของตีเร็วกันนะครับมันจะตีเร็วจุ๊บมันดูแฟดครับ จะชนะดูแฟดได้เลยนะ ถ้ามันตีเร็วมากเนี่ยมันชนะดูแฟดได้ไม่รู้เลย ดู ปะ แล้วก็สีครับเราก็จะหมด จังหวะนี้เราเผาครับ ทุบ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  หืม นี่ของพี่ชายทุกคน นะผมไม่ใช่ครับ ของพี่ชายงานเขาสวย ครับเมื่อกี้เขาสวยแล้วของพี่เรา
มาแล้วมาแล้ว
เย้ ฮะ โอ้โหอยู่ๆบัตเตอร์โดใส่ทุกคนไปละบัตเตอร์โดใส่งี้ ไม่รอดแน่เด็กรอดเฉย ไปละ ชุบปั๊บ ชุบไปเร็วสิปัง เร็วสีไม่ไหล ผีมันหนาวนะครับ โอ้โห
จ้าบัตเตอร์มาเลยจ้า
ไม่ต้องห่วงนะคะจะได้เป็น MVP ไหมครับทุกคนแค่ต้องทำให้ทีมชนะนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะได้เป็น MVP นะครับ
มาเลยจ้าบัตเตอร์มาเลยจ้า มาเลยจ้าบัตเตอร์ บัตเตอร์มาเลยจ้า มาเลยจ้า มาสิจ้า
เอ้าโปโต พุกมาแล้วนี่ ชุดจิชุบแป๊บ
ดูแวนมันใจตายอยู่
ของ โอ้ครับลิงกัง แย่งจังหวะครับทุกคนลิงกังนะครับ โอ้โหไม่ดีเลยครับเป็นลิงที่ไม่น่ารักเลย ลิงที่ไม่น่ารักควรจะฟันทิ้ง
อะไรจะดึงให้
โอ้ย
ดึงไม่โดนนะ
เออ
ไปมาอ๋อ
เฮ้ยเกิดจริงๆ
มันต้องดูจังหวะด้วยอยู่
Very good ก็ไม่หมดนะครับ ก็ไม่หมดครับ ครับผม
อืม
นะ
อืม
เฮ้ยเยอะๆยกเข้าไปเลยได้ไหมจะโดดใส่ยูแล้วยูเดินเข้าไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงจะโดดใส่
เดี๋ยวไปนะอย่าเพิ่ง เดี๋ยวดึงมันมาก่อนดึงมาแล้วดึงโอ้ไม่โดน
นี่
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมา
ปะ
มา
ทุบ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 ปะ
ถอยถอยได้ไหมถอยได้ไหมถอยมา
มันจะแปลกอยู่
ถอยมาใจเย็น
แต่กับแปลก
เออถอยไปเลย
ได้อยู่หรอก
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ มันไม่มาหรอกมันกลัวแล้ว มันต้องไปรีเลือดก่อน
อุ้ย
ใครมา
อุ้ย
ใครมาอยู่มันมาแล้วเหรอ
ไหนไหน
นี่ไง
มาแล้ว
ไอ้นั่นมันแล้วเนี่ย
มาแล้วไม่ช่วยแล้วอุ้ย
ไอ้นั่นมันแล้วเนี่ย
อุ้ย
ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย
ถอยแล้ว
ถอยไปเลยถอยไปเลย
เรียกจะช่วยเราเป็นอมตะนิดหนึ่งหรือเปล่าครับ ไม่รู้นะเนี่ยครับ <laughs> ปั๊มเอาเรือเราแตก
เดี๋ยวรอใจเย็น
มาอยู่ปะ
ไป
เอามาทุบวิ่งเร็วกว่าอยู่อีก มันจะเดินช้าแต่ว่ามันสกิล <laughs> ช้ามากครับ
ไปไปใจเย็นใจเย็น
จุดท้ายมาครับ
มันไม่อยู่หรอกมันหนีไปแล้ว
อยู่เรื่องนั้นนะ
มันจะมีหลายคนมันเย็น
ไอ้จะโดนใส่อยู่
เย็นเย็น
โดนใส่อยู่เนี่ยแหละ แล้วยูรีบวิ่งเข้าไปใช่ไหม ยูรีบวิ่งเข้าไปทางตูดเลย ยูรีบวิ่งเข้าไปแบบทางตูดเลย เฮ้ยอย่าเพิ่ง แค่บอกไปรีบวิ่งไปเลยคิว วิ่งไปหามันเนี่ยยุ่งเรื่องกลัวตาย เฮ้ยอยู่มันพุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไม้ ทุบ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  อุ้ย ทุบปะ
อืม
ปะ
อืมอืมเอาแล้วเอาแล้ว
เอา
เอาแล้วเอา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 ถอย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 
อุ้ย
ตาย มีทั้งสามตัวอยู่
กูดกูดกูด very good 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 ครับผม
มีทั้งสามตัวเนาะ
เอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะเจอ SaThU VaRiEtY เวอร์ชันดาบแดง ที่วรานะครับ SaThU VaRiEtY เวอร์ชันดาบแดงกันเป็นยังไง งงจัดครับทุกคน ไปเลยนะ เลยเล่นเนาะ เลยเล่นอะไร นี่ของมอเตอร์ของมอเตอร์
ของตายไปแล้วอยู่เขาไม่ได้นี่แมนดูก็ไอ้นี่
เฮ้ยได้ไปนึง
มามามา
ไปเลยจะโดดเสียอยู่
มาดิ
วิ่งไปอยู่รีบวิ่งไปหามาเลยเดี๋ยวไปนึง
มาดิ มาแล้ว นี่ไง
ไป
นี่ไงมาแล้วดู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 แล้ว
เรียบร้อยทุกคน ในเขาหนึ่งนะเขาหนึ่งเขานั่นนะ นี่ โอเค ไป
รู้สึกมันจะมีตัวหนึ่งอยู่ในพุ่มไม้นะ เดี๋ยวเข้าดูก่อน ไม่มีฮะ
ไม่มี
เดี๋ยวจะเข้าไปตีป้อมมันก่อนเนาะ
ไปด้วย
ใจเย็นใจเย็น ระวังเขาด้วย โอเค มีไหม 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 มีไหมมีใช่ไหมปล่อยไปเลยปล่อยมันไปก่อน
ไม่มีฮะ เอา
เดี๋ยวพอเราเล่นป้อมนี้เดี๋ยวมันก็มีมาแน่หรอก
ป้อมเดียวอีกสักป้อม เยอะเลยแหละ
เสร็จ ถอยก่อนเรา
นี่มันมาละ
ถอยก่อนเรา
มึงไปหาบัตเตอร์เลยก็ได้นะที่จริง
ถอยก่อนเราถอยก่อนเรามาสองตัวสามตัวเลย
ไม่สามารถโดนใส่อยู่ได้โอ้โห
ถอยก่อนถอยก่อนไปจะไปเล่นกับไป
เร็วจังเลย
มามามาตามมาตามมาตามมา
เดี๋ยวเราต้องไอเดินช้า ตัวเนี่ยมันช้ามากอุ้ย
ตามมาตามมา
อุ้ย 30 ตัวอุ้ยถอยมาถอยมา
เจอแวนแล้วเจอบัตเตอร์แล้วเจอบัตเตอร์เอาเร็ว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 
เอา มาทัน
เอาเร็ว เอาเร็ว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 เห็นไหมเอาเร็วเอาเร็ว
เอาไปกิน มันต้องมี
โอ้
ช็อตแบบนี้อยู่แล้วทุกคน สวนนะปุ๊บ
ไม่เอาไม่เอา
ตุ่ม
มาแวนแวนแวนอยู่แวนแวนข้างล่างแวน
เดี๋ยว ไอเดินช้าเดินช้า
มาข้างล่าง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 แวนอยู่ล่างแวนอยู่ล่าง
ไอกำลังไปอยู่อย่าเพิ่งจากนั้นก็ได้ไอเดินช้า
มามามา
19 8
มาแล้วมาแล้วนี่แวนนี่แวนแวน
มาแล้วปัง
ดึงมาดิดึงมาแล้วดึงมาแล้วจุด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 โอ้เดี๋ยววิ่ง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 ตามตาม
เฮ้ย ไม่ใช่ฟิกเกอร์
จะไปดักไว้จะไปดักไว้จะไปดักไว้ นี่ปึ๊บปึ๊บอึ้มเล่นมันเล่นมัน
ปังอุ้ยผิด
เล่นมันเร็วเล่นมันเร็ว
อุ้ยไม่ถึง
มันจะตายแล้วเร็วมันจะตายแล้วโอ่เค
แม เรียบร้อยมันเขา ถ้าจบภายใน10 นาทีหรือเปล่าเนี่ยครับ ที่พ่ออาจจะบอกว่า
ไอจะตายละได้ขออนุญาตไปรี
เลือดได้ เติมน้ำมัน จะเพิ่ม เลเวลก่อนแป๊บ เลเวล
เก็บไปเลยเก็บไปเท่านั้นแหละเก็บเงินไปเท่านั้นแหละ
ยังไม่ควร
อยู่กลาง ไอ้จะเข้ากลางแล้วอยู่อย่าเพิ่งมานะ
ได้
ผมมีอยู่2ตัวมีอยู่2ตัว
ไอ้จะ
กำลังไปกับบูคอม อยู่ถอยมาอยู่ต่อยมาอยู่ตามมาเลยตามมาเลย
ดู มีตัวตามมาหนึ่งตัว
ตามมาเลยตามมาเลย
มีตัวตามมาหนึ่ง
ตามมาเลยตามมาเลย
ไม่ได้อยู่ต้องเคลียร์ตัวนี้ด้วยอุ้ย มันมีอีกตัวหนึ่งตามมา อยู่ก็ไม่ด้วยเลย
เอาตายได้ไหม
เอากูต่อหน่อยเนี่ย หลังจากนี้ก็ต้องซื้อเนี่ย ดับเรื่องเข้ม ซื้อตามผมแล้วจะโหดจัดจริงๆครับไม่ต้องซื้อ เชื่อ ตามผมดูครับ แต่มันเป็นตะกระดานนะโหดจัด โหดจัดประหลัดบอกครับผมบอกไปคนเดียว เฮ้ย ห้าวเกิน ห้าวก็จะทำให้ทีมแพ้ได้เลยนะครับทุกคน เอาบนไหนอยู่มันแทบจะปั้มไม่ค่อยได้ ไป
อยู่ไอ้ตามไปแล้วไอ้ตามไปแล้วใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยบวกได้บวกได้เพื่อนเพื่อนเพื่อน บวกได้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 เพื่อนบอกว่าบวกได้ไง โอ้ยถอยมาถอยมาถอย
ไปมา
เอาบวกไอ้นี่เนี่ยไอ้บวกไอ้นี่แหละบวกไอ้นี่แหละอุ้ยถอยถอยเอื้อ
ถอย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 
เรียบร้อย
ตายเหรอ ไป
คนนั้นน่าจะแน่อะ
ตายไป5ตัว
5ตัว หุดจัดจัด <laughs> ง่วงครับผม
โอ้บัตเตอร์
ทำไมติดไปไม่ได้แล้วเนี่ยทุกคนค่ะ
ตายแล้วเราตายแล้ว เดี๋ยวใหม่ใหม่ให้มาพร้อมกันก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกัน
มาทุกคน เมื่อกี้มีคนมาขัดก่อนนะแป๊บหนึ่งแม่ผมเอง ซึ่งก็น่าจะเบื่อแม่ผมอย่างนั้น
ตีนั่นนะ
คล่อง
ให้ไปเคลียร์คิวข้างล่าง
ได้ขอเลเวลก่อน เลเวลเรา สู้เขาไม่ได้ เรือหนึ่งฟาร์มเทวนะ เทวนะเฮ้ยถอยมา โอ้โห มันก็จะโหดจัง เทียบเหรอ คนได้ทุกคนอีก เก็บโคดาว
โอ้ตีอยู่นานแล้วยังไม่ตายเลย โอ้มาเรื่อยๆเลย ไม่ตายง่ายเลย
ไอ้ยังไม่ช่วยอยู่ มาไหม
โยนมันไปก่อนโยนมันไปก่อนไม่ต้องสนใจหรอก
จู
ไป
บ
ไปขึ้นบนช่วยมันหน่อย
จะทำทีมแพ้ได้เหรอ อยู่เราจะเป็นสองตัวที่ทำให้ทีมแพ้ไม่ได้นะ
เรามาอยู่กลางเลยเรามาอยู่กลางเลยมาอยู่ในป้อมก่อนในป้อมก่อนในป้อมก่อน
บน
ป้อมป้อมก่อน
ดูอย่าเพิ่งไปห้าวดูอย่าเพิ่งไปห้าว มา ไอมีอันตีแล้ว หยุดตีเคลียร์ตีกัน
ใจเย็นใจเย็นเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนถอยถอย
อุ้ย
ถอยถอย
ตีดูเฉยอุ้ย
ใจเย็นใจเย็นถอยมาเอามามาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็ว
ตายเลยจัดไปจัดมัน
เร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเอาไอ้ตายไอ้ตายไอ้ตาย
คองอ เอามันสิทุกเพื่อนเลย
ไอ้ตายไอ้ตาย
เอาละไม่เป็นไรฮะชุบอุ้ยอติแป๊บนึง เห็นได้มาก็จะเป็นเวอร์ชันอันติสาธุวาไรตี้นะ
ได้ไหมเรียบร้อย
โอ้ยถอยมือ
เร็วตีของอยู่
ได้ไปนั่งตีคงกัน
เรียบร้อย เอาเขาได้ของไป
ตีคองเหรอ
เขาได้ไปแล้ว
ไอ้ได้สิ
ใครได้
ไอ้
ไม่ใช่ มันขึ้นหัวสีแดงน่ะ
มังกรเหรอ
ไอ้ที่เป็นรูปกระรอกอ่ะ
เหรอ
มังกรน้อยอ่ะ
อ๋อลืมตี ลืมมาของไอ้ตัวสีเหลืองสีเหลืองเหลืองเนี่ย ไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ย
ไปเข้ากลางเลยไป ไปกับทีมนี่แหละ
คอยดูนะ คอยดูของไว้คอยดูของไว้
มามามาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เราเยอะกว่าเราเยอะกว่ามา มาเร็วเร็ว
วะ
ลุยแล้วใช่ไหมลุยแล้วใช่ไหมลุยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
ลุยแล้วใช่ไหม ลุยแล้วใช่ไหม
ไอเนี่ยเรียบร้อย
ลุยแล้วใช่ไหมลุยแล้วใช่ไหม ลุยแล้วใช่ไหม ไอ้ตาย
ทุกคนดูเหมือนว่าจากจังหวะนี้ ทีมเขาจะสวนมาอย่างรวดเร็วเลยครับ แพ้ไม่ได้นะเนี่ยครับทุกคน
เราตาย เราตายสองเราตายสี่
พูดกัน โอ้ยผมกำเลยกับเพื่อนเพื่อน ขำ ขำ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 มากครับทุกคน เพราะอะไรเหรอ ตายเยอะเกินครับ ตายตั้ง6 ตัว ช่วยเพื่อนแปะครับค่า3ต้องรีบนะครับ ตีหินตีหิน
มา
ครับ ครับเงินช้าจังเลย นะ เฮ้ยเฮ้ย
ถอยถอย
ไม่น่าเลย
ถอยถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา
ทุกคนไม่น่าเลยครับ ไม่น่าเดินไปชึบตาย
โอ้
ไม่น่าแล้วทุกคน เลือกที่อะไรเนี่ยครับ
อยู่เข้าไปเพื่ออะไรอ่ะ
นั่นสิพิมพ์มาเลยทุกคน ไม่พิมพ์มาขี้เกียจ เดี๋ยวจะทำเป็นทีมแพ้ว เดี๋ยวจะทำเป็นทีมแพ้วทุกคน ตั้งใจเล่นนะนะ รวมตัวกันนะ รวมตัวกันด้วย วิของ ก็เกิด เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ทุกคน อาจจะมีโอกาสสวนอยู่นะครับทีมเรา สวนได้อยู่ทีมเราครับ โอ้ เพื่อนห้าวจัง ผมก็ห้าวผมก็ห้าว
ไปต่อเลย
จบแล้ว จบ ฮ่าฮ่าฮ่า จบเลยจบปั๊บปั๊บ
ดูทีมเร็ว เข้ามาแล้ว มาดึงมาแล้ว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 ไอ้มัน เรียบร้อย ตีป้อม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 
ตีปังตีปังแบบเนียนๆไป
เรียบร้อย ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
แนว ไปห้าใครไปอะไรยังไง
ไปรถเราไปก่อนไปรถเราไปก่อนโอ้ถอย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 
ถอยมา
ถอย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 
มีก็เกิดทีมนั้นก็อุ้ย
ถอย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 
ลูกกระปั้ม เฉย
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องกลับไปไม่ต้องกลับไปมีของอยู่มีของอยู่
มีของมีของ
มีของอยู่มีของอยู่
มีของมีของ
ไปไปเราตามไปเลยเราตามไปตีป้อมหน่อย
อุ้ยถอยดิอุ้ย
เราตามไปตีป้อมหน่อย
แตก
แต่ดูทำไม แต่ดูทำไมนะ
แตกอะไรครับแตกแล้วครับแตกแล้วครับผมมีเกาะตายครับ ของอยู่ตรงนั้นแหละอย่าไป ถอยมา ของอย่าเข้าไป
โอ้ของมันไปทำไมน่ะ โอ้
ของ เฮ้ยขึ้นขึ้นครับผม มันเป็นไพ่ตัวลิงแบบนี้นะครับใคร เจอแบบนี้
เราก็แพ้ไปนะครับผม
ผมไม่อยากพลาดครับผม ผมอยากจะฆ่าตัวตายครับ เบื่อของครับ ของฆ่าของ
โอ้คลิกซี่นี่มาแจกหรือเปล่าว่ารายงานคลิกซี่เท่าไหร่แล้วกัน
ทำงานยังไง ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
โดนเกม
Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้สาธุ วาไรตี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงจะตายอีกไหมเนี่ยโอ้โห ตุ๊บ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 หมดใจผมเนี่ยตุ๊บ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  ขี้มาแจกครับ คลิกซี่มาแจก